ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับผมมา สวัสดีปีใหม่ไปพร้อมเลยครับพี่น้องครับผม ยังอยู่หน้างานเก่าหน้างานเดิมคือเก่าเลยพี่น้อง หน้างานมั่งต่อยุค่านะครับผม ใกล้สิเป็นความจริงแล้วครับ เบิ่งครับ ม่วนมั่งก่อนโอ้ แป้นเดือดเติดพี่น้อง นี่ก็ผู้ขับก็ผู้ขับปุ่นรถไถสิ่งนะครับผม เพิ่นมาตอมตอลงให้ครับ เอาออกก็บ่ยากปานใดดอกครับมันยากแน่ตั้งแต่ กวดตอลงมาใส่สานี่แหละครับพี่น้อง มึงที่ละครับ มีแต่ตอทั้งนั้น ตอเจ็ดแปดไร่เอาลงมานี่ไปได้พี่น้องสาหน่วยบางใหญ่กำลังสิเต็มครับผม มีแต่ตอครับผม ไงหลายครับผม ดินก็เป็นดินหินแห่นะครับผม แต่ดินทรายดินหยังก็สิออกง่ายกว่านี้อยู่ครับพี่น้องนี่เป็นดินหินแห่ โอ้เอาไปถมทางคือสิเป็นตาดีครับพี่น้อง ไงครับไง ครับโดยกุดขปุ่นรถไถซิ่งนะครับผมอ่ะจังได้ก็ฝากกดติดตาม ช่องได้แล้วนั่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งต่อครับพามาเบิ่งต่อ ต่อเบิดโค้งพี่เหลือเนี่ยเอามาลงนี่วัดครับผม อ่ะ ผู้กินปีใหม่ก็คือสิส่วงกันแน่แล้วเนาะครับพี่น้อง ส่วนผมบ่บ่ได้ไปไสดอก งัดต่ออยู่นี่แหละข้ามปี เบิ่งครับเบิ่ง นี่แต่ต่อใหม่ครับ โอ้ อะ มาอีกแล้วครับ โอ้ ดันยากแน่จักหน่อยครับผม กะ เอาต่อลงเบิดแล้วนะครับก็สิได้กวาดดินอยู่ อยู่วางทางเก่าเนี่ยนะครับลงถมอีกนะครับผม ก็สิถมให้มันเป็นพื้นทั่วไปนี่นะครับผม เจ็ดแปดไร่ครับผม เหลืออยู่จักแถวครับเหลือสองแถวยาวกับสองแถวสั้นนะครับ มื้อนี้ก็คือสิแล้วนะครับผม กวาดต่อนะครับมื้ออื่นน่าจะจบนะครับผม นี่ครับน่าจะได้กวาดต่อตัวนี้ครับ ว่ามันรถสีขาดออกจากกันพี่น้อง ครับผม สิเดี๋ยวทางตัวนี้นะครับผม สิได้กวดลงมาถมสาอีกนะครับผม ให้มันเต็มนะครับ เต็มบ่เต็มซ้ำเบิดดินก็ยาครับบาน นี่ครับพี่น้อง โอ้ย สู้กันมาหามือแล้วครับผม หามือวันหาวันทำการแล้วครับ มื้ออื่นเป็นมื้อที่หกน่าจะจบนะครับน่าจะจบภารกิจนะครับ คันเพิ่นบ่สั่งไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้ยสัวสิแล้ว งัดออกมันก็บ่ยากหรอกครับถ้างัดออกแล้วเอาต้อมต้อมไว้ถ้าเผาถ้าหยังนี่ก็ อาจจะได้เร็วนะครับตัวนี้มันก็ช้านำเวลาเรา กวดตอนี่แหละพี่น้องเบิ่งดิเลยครับ กวดพู้น อยู่ไกลๆพู้นล่ะครับอยู่ทาง ประมาณ หัว มันสิได้สองร้อยสามร้อยเมตรอยู่บ่พี่น้องกวดลงมาเนี่ยครับ มันก็เลยใช้เวลาหลายนะครับ ถ้าแค่งัดงัดงัดแล้วต้อมไว้เผาไว้หยังนี่ก็ น่าจะจบแล้วมั้งครับปาน แต่ว่าก็บ่ได้ถมสานะครับผม จูดเผากว่าสิไหม้มันก็ยากนะครับผม เฮ็ดแบบนี้มันก็ ง่ายเจ้าของที่นะครับ ง่ายเจ้าของที่อยู่นะครับผมแต่ว่าก็ ต้องใช้เวลาแหน่ล่ะครับผม เฮ็ดจั่งใดเพื่อความสำบายครับผม ตัวนี้มันก็สะดวกสบายครับบ่ได้เผา เอาออกก็คือแปลนเลยครับ นี่แหละครับสัวสิได้พี่น้องเอ้ย นี่ครับยังบ่หลายพี่น้องยังบ่หลายนี่ ใกล้สิเป็นความจริงแล้วครับนี่ โอ้ สัวสิแล้วพี่น้องเอ้ย อะ ทดสอบ บททดสอบของ เอ็ม แปดแปด ของเรานะครับผม บ่เคยเฮ็ดงานหนักปานนี้จักเทื่อครับ เป็นงานแรกนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม โอ้ครับคือเลยพี่น้อง ห้อยเพิ่นต้อมต่อซอยนะครับผม เบิ้งครับเบิ้งตัวสีได้ครับ งัดออกนี่แถวหนึ่งแถวหนึ่งประมาณ สามสิบนาทีพี่น้องแถวยาวๆนี่ครับผม แต่ว่ากวดตอนี่ต้อมตอลงไปสานี่โอ้ เป็นชั่วโมงครับ ได้มือละ บ่ถึงสองไร่ครับมือละไร่น้อยๆนี่นะประมาณนี้แหละครับผม นี่มือที่ห้าแล้วครับ หาวันทำการแล้วครับผม บ่ได้ต้อมแต่ตอเด้พี่น้อง ขี้ดินก็เอาลงไปพร้อม คือให้มันแปลนไปเลยนะครับผม จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังนะครับ โครงการต่อไปของเพิ่นนะครับผม สิ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ พามาชมหน้างานนะครับผม งานหยาบ งานหยาบ <laughs> เฮ็ดตั้งแต่ปีกายบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย ตำตอข้ามปีไปเลยครับ เออ อายุอายะศิลป์ครับผม ลุกยากก็ได้พี่น้อง กวดตอก็ได้ จักหยังแหน่ ตอกะ แถวนี้ดินทรายครับ ออกง่ายอยู่นะครับผม นี่ก็เป็นดินทรายนะครับผม ตอก็บ่น้อยบ่ใหญ่ครับ พอดีเอาออกนะครับ เพราะว่ามันเป็นยูคาตอแรกครับพี่น้อง ถ้าใหญ่กว่านี้นี่ โอ้ คือสิบ่กล้าเอาออกให้เพิ่นนะครับผม ออกได้ก็คือต้องใช้เวลานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมแค่ไถเปิดแล้วก็งัดงัดออกเลยนะครับผม ไถเปิดเนี่ยจังซั่นพี่น้อง แบบแบบนั้นนะครับผม ก็งัดงัดงัดออกมาเลยครับ ประมาณนี้นะครับผม โอ้ เบิ่งดีล่ะพี่น้อง สัวสิ สาอยู่ไกลๆพู้นล่ะบ่ะ โอ้ สัวสิได้แต่ละแถวครับ มันก็ใช้เวลาหลายเติบอยู่เด้อครับพี่น้อง มันยากนำเมียนนี่แหละครับผม นี่พี่น้องก็คิดเบิ่งครับ ถ้าเราเอาไปจูดไปหยังก็มันสิจูดไหม้ล่ะพี่น้อง เพราะว่า ดินมันติดอยู่นำเหง้ามันนะครับผม เพิ่นก็เลยตัดปัญหาว่าให้เอาเหง้ามันลงสระเลยครับผม นี่ครับ ประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับผมสิไถ ไถเปิดออกแบบนี้นะครับผม นี่ครับ โอ้ นี่ ผมสิไถเปิดออกผมก็งัดงัดเลยนะครับผม ถ้าแถวดินทรายจังซี่ อ่ะ ครับผม มาต่อกันเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ต่อส่วนใหญ่ก็สิประมาณนี้แหละครับ ต่อแต่ว่ามัน มันตัดสั้นนะครับ แต่ว่ามันก็งัดออกจากสียากๆแน่นะครับผม ถ้าได้ไถเข้าคือแบบนี้ก็ออกง่ายอยู่นะครับผม นี่ครับ งอนงัดไว้ก็สิประมาณนี้นะครับ โอ้นครับตัวที่ส่งไปฮอดนะครับผม ถ้าสองคันพอดีครับพี่น้อง คันหนึ่งเอาส่งไว้ให้เครื่องนะครับ อ่ะคันเดียวไปเรื่อยๆครับผม ก่อนรถไถเพิ่นก็บ่อยากมาหรอกพี่น้อง เพิ่นรวยล่ะคือครับอัดเฟืองได้หลายล่ะครับผม จักเพิ่นสิเฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานเด้พี่น้องเพิ่นว่าอัดเฟืองก็ได้หลายเติบแล้วครับว่าซั่น สิพอค่างวดเพิ่นล่ะครับ จังว่า เอิ้นเพิ่นก็บ่ค่อยอยากมาปานใดดอกพี่น้องช่วงนี้ครับ ปีนี้ก็บ่ได้ร่วมงานกันเลยนะครับกับปอนรถไถนะครับผม ฤดูกาลนี้บ่ทันได้ร่วมงานกันอยู่ครับผม ฮะ คันมาหากันแล้วมันมีแนวมันๆโลดพี่น้อง ถ้าเบิ่งหน้างานนะครับสิมีงานให้เฮ็ดบ่พี่น้อง ผมก็เหลืออีกงานหนึ่งนะครับ ไปเจาะไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่พู้นล่ะครับ ก็บ่ได้เข้าไปเฮ็ดอีกเลยนะครับผม ถ้าแล้วงานนี่ก็คือสิได้เข้าไปเก็บไว้นะครับไปงานหมื่นห้านะครับผม ช่วงนั้นมันลมแรงครับผมก็เลยบ่ได้ถ่าย แต่ว่าผมก็ไปไปเจาะไว้แต่โดนแล้วครับ เดี๋ยวสิได้เข้าไปเก็บอยู่พี่น้อง โอ้แดดหลายครับผม เออ จัดไปหัวหน้าจัดไป อ่ะเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ฮ้อนหลายครับผมอ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ